สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป นำข่าวดีมาบอกกองทุนหมู่บ้าน ทั่วประเทศครับจะได้เงินงบพัฒนาหมู่บ้าน ตามขนาดของหมู่บ้านครับ เล็กกลางใหญ่หรือว่า SML หมู่บ้านเล็กก็ สองแสน หมู่บ้านขนาดกลางกลางก็ สามแสน หมู่บ้านขนาดใหญ่ก็ สี่แสน บาทนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมประชาสัมพันธ์นะครับ เราจะแนบลิงก์ข่าวของกรมประชาสัมพันธ์สองลิงก์ข่าว ให้ท่านผู้ชมกดอ่านเองได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ดูรายละเอียดได้ ในคลิปนี้จะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ครับ ก็คือวันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ อาคาร Impact Exhibition Center Hall หนึ่งสอง ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน และมอบนโยบายส่งตรงโอกาสถึงชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน ภายใต้โครงการสนับสนุน เสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง โดยมีนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายพรหมินทร์เลิศสุริเดช นายพรหมินทร์เลิศสุริยเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และนายเบญจพลนาคประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชน เมืองแห่งชาติเข้าร่วมด้วย นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีรับฟังการบรรยายพร้อมชมวิดีทัศน์ ที่มาแนวคิดการจัดงานโครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน ซึ่งรัฐบาลโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เปิดโครงการส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน ภายใต้โครงการสนับสนุน เสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน SML มุ่งเน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการงบประมาณ โดยชุมชนครอบคลุมกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่ง เพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน นายกรัฐมนตรีกล่าว มอบนโยบาย โครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนภายใต้โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงว่า เป็นอีกวันสำคัญที่ได้มาร่วมกันยืนยันว่าประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็ง เพราะว่าถ้าชุมชนเข้มแข็ง ประเทศไทยจะเข้มแข็งไปด้วย ทั้งนี้การทำให้ชุมชนต่างๆเข้มแข็งมากขึ้นได้นั้น ก็คือการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ร่วมกันตัดสินใจเพื่อชุมชน ของตนเอง สิ่งที่สำคัญที่สุด คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะรัฐบาลตั้งใจจะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นซึ่งพี่น้องประชาชนในที่ต่างๆจะรู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุดรัฐบาลเป็นเพียงผู้สนับสนุนเท่านั้นการที่ประชาชนในแต่ละชุมชนมีโอกาสร่วมกันตัดสินใจ ทำประชาคมว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดสำหรับชุมชนของตัวเองนั้นคือทางออกทางแก้ปัญหาตรงที่ตรงจุด และเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็น กองทุนหมู่บ้านเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ โดยมีรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยซึ่งปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ แล้ว ได้เห็นบทบาทของกองทุนที่ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ จากฐานรากสร้างโอกาส ในเรื่องของอาชีพ ชีพเพิ่มขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนสามารถแก้ไขปัญหาหลักๆของประชาชนได้ ทั่วไปได้ ปัจจุบันมีกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่งมีสมาชิกกว่า สิบสาม ล้านคนและมีเงินทุนหมุนเวียนรวมกันกว่า สามแสน ล้านบาทซึ่งในวันนี้มีโครงการสนับสนุนและเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองอย่างมั่นคงหรือโครงการ SML นายก นายกรัฐมนตรีระบุ นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อว่าหัวใจของโครงการนี้ไม่ใช่แค่การแจกเงินให้ชุมชนแต่สามารถมองเห็นว่าโครงการเล็กๆมีผลประโยชน์มีผลต่อประชาชนซึ่งสำคัญจริงๆโดยเริ่มจากการดูจำนวนประชาชนในแต่ละหมู่บ้านก่อน เพื่อจะกำหนดงบประมาณในการช่วยเหลือโดยกำหนดงบประมาณ สองแสน สามแสน และ สี่แสน บาทซึ่งเงินเหล่านี้คนในหมู่บ้านสามารถรวมตัวทำประชาคมร่วมกันโหวตว่าต้องการโครงการใดโครงการไหนหรือนโยบายใดที่จะพัฒนาชุมชนได้จริงๆอาทิการทำให้น้ำสะอาดพร้อมบริโภคการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ความปลอดภัยของชุมชนถือว่าเป็นสิ่งที่คนในหมู่บ้าน ต้องร่วมต้องมารวมตัวกันทำประชาคมแล้วก็เลือกว่าทำอะไรดีที่สุดสำหรับชุมชนตนเองถือเป็นการตอบโจทย์เรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ เป็นโอกาสในชุมชนเล็กๆได้ช่วยผลักดันเศรษฐกิจในจุดเล็กๆเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนถึงระดับประเทศ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆชุมชนจะสามารถหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชุมชนตัวเองได้อย่างดีและมั่นคงต่อไปรัฐบาลพร้อมที่จะส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนแน่นอนว่า นี่ก็คือจุดเริ่มต้นอีกครั้งที่จะทำให้ชุมชนแต่ละที่ แข็งแรงยิ่งขึ้น และก้าวไปอย่างมั่นคงพร้อมๆกันโอกาสนี้ขอบคุณทีมงานที่ร่วมกันทำโครงการดีๆแบบนี้มาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนวันนี้ได้กลับมาทำ SML กันอีกครั้ง ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลก็จะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีให้กับประชาชนทุกคนเพื่อที่จะได้มีฐานะ มี ความกินดีอยู่ดีมีอาชีพจนสามารถดูแลครอบครัว ตนเองได้ดียิ่งขึ้นไปอย่างมั่นคง นายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับ ก็คือสรุปสรุปวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ นายกรัฐมนตรีก็ เป็นประธานการเปิดงานเติมเงินหมู่บ้าน SML สร้างชุมชนเข้มแข็งสู่ประเทศเข้มแข็งนะครับ โดยการ จะมีการ จะมีการสนับสนุนกองทุนหมู่บ้าน เพื่อให้กองทุนหมู่บ้านไปดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้านตามขนาดของหมู่บ้านเล็กกลางใหญ่หรือว่า SML นะครับหมู่บ้านที่มีประชากรไม่เกินห้าร้อยคนจะได้รับการจัดสรรเงิน สองแสน บาทนะครับ หมู่บ้านขนาดกลางนะครับ ที่มีประชากร ตั้งแต่ห้าร้อยหนึ่งคนขึ้นไปแต่ไม่เกินพันคนนะครับจะได้รับการจัดสรร สามแสน บาทต่อหนึ่งหมู่บ้านนะครับแล้วก็หมู่บ้านขนาดใหญ่ก็คือมีประชากรตั้งแต่พันคนขึ้นไปเกินพันคนนะครับ จะได้รับการจัดสรรเงิน สี่แสน บาทซึ่งเงินแต่ละหมู่บ้าน ที่จะได้รับผ่านกองทุนหมู่บ้านนี้นะครับ จะเป็นการกระจายเม็ดเงินจากส่วนกลางลงสู่หมู่บ้านชุมชนโดยตรงประชาชนเป็นผู้บริหารจัดการเงินนี้ โดยการคิดโครงการขึ้นมาและมีการประชาคมกันนะครับแล้วก็ใช้จ่ายเงินนี้เพื่อพัฒนาหมู่บ้านตามโครงการที่ประชาชนในหมู่บ้านตนเองต้องการนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกหมู่บ้านนะครับที่จะได้เงินไปพัฒนาหมู่บ้านตามปัญหาของหมู่บ้านตามความต้องการของประชาชนในหมู่บ้านอย่างแท้จริงครับ ทั้งหมดก็คือข่าวดีๆที่นำมาบอกกันวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ